Good morning ครับทุกคน นี่คือวัด เห็นไหมฮะ วัดอะไรฮะ มะเฟือง เป็นวัดราชบูรณะนะฮะ ที่บอกว่าพม่ามาขุดกัน ไม่ใช่พม่าสิ สมัยก่อนเนาะก็เผากรุงกัน แล้วก็แต่ก่อนหลังจากนั้นก็จะมีพบพระพบทองกันเป็นร้อยกิโลก็ที่เนี่ยฮะที่โจรมาขุดกรุพระพบพระพิมพ์เยอะแยะมากมายนี่ฮะนี่เราอยู่บนThe Room Story Hostel ข้างบนทุกคนจริง ๆ มันล็อกเอาไว้ แต่เขาสามารถให้นักท่องเที่ยวเปิดขึ้นมานั่งชิลได้นะฮะนี่ฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้าๆที่อยุธยาอรุณรุ่งที่กรุงเก่าทุกคนนี่ฮะดอกนนทรีสวยมากๆเลยทุกคน เห็นไหมฮะตอนเช้าๆทุกคนจ๋า นะอากาศดีมากเลยทุกคน ตรงข้ามจะเป็นร้านกาแฟกลางคืนมีดนตรีนะฮะ เห็นไหมฮะเราเดินลงไปออกจาก The Room Hostel Story Hostel เนี่ยเลี้ยวขวาก็จะเจอวัดมหาธาตุนะฮะกับ วัดราชบูรณะเลย แต่ก็เดินไปก็จะเจอวัดพระศรีสรรเพชญ์วัดมงคลบพิตรเห็นไหมฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะวัดมงคลบพิตร โอเคแล้วก็มะเฟืองนี่คือวัดพระราชบูรณะนะครับ ตอนเช้าๆทุกคนอากาศดีนะฮะ หน้าร้อนก็จะอุ่นหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ตอนกลางวันนะครับทุกคน เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน โอ้โห The Room Hostel Story Hostel เนี่ย มีอะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักในห้องมากเลยนะฮะ มีทั้งโคมไฟ มีไม้แขวนเสื้อ มีอุปกรณ์ต่างๆ มีสติกเกอร์ติด ชี้แนะตลอดทางเลยทุกคนอากาศเย็นสบาย มีต้นยูคาลิปตัสตรงนี้ด้วยทุกคนนี่หาโต๊ะ สามารถนั่งขึ้นมาสูบบุหรี่หรือว่านั่งชิลนั่งคุยได้อากาศเย็นนะฮะข้างบนตอนเช้าๆตอนนี้นะฮะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะครับ นี่นะฮะทางลงนะฮะทุกคนนี่ฮะกุญแจเราสามารถไขออกไปดูได้นะฮะดูวิวชมวิวบนดาดฟ้าได้ทุกคน นี่นะฮะห้องจะเป็นห้องน้ำแต่ละห้องส่วนตัวนะครับ ก็จะมีป้าย บอกนะฮะ direction ต่างๆ นะฮะป้ายถือว่า ให้บริการที่ดีมากๆทุกคน แต่ละห้องน้ำส่วนตัวมีตู้เย็นส่วนรวมนะครับ ทุกคนนี่ฮะ นี่น่ารักมากบอกเหตุบอกเบอร์ฉุกเฉินนะฮะ นี่จะซักผ้า ก็จะมีเบอร์ เตือนด้วยนะฮะอย่าลืมของในตู้เย็น ใครจะเก็บของเอาไว้แช่เอาไว้ ก็จะมีสี่ชั้นนะครับ มี บรรยากาศส่วนตัวมากๆนี่ฮะ บันไดน่ารักมากทุกคน นี่ฮะ นี่มีไดร์เป่าผมทุกคน สติกเกอร์น่ารักไหม นี่ฮะเตียง น่ารักมาก นะฮะ มีป้ายบอก ทุกอย่าง เราชอบอันนี้นะโคมไฟถือว่าเลิศนะฮะสามารถ เห็นไหมฮะ ที่นอนนุ่มสบายแอร์เย็นฉ่ำทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเราจะไปเดินชมวัดแล้วก็ไปหาอะไรทานนะฮะ นี่นะคะห้องน้ำของใครของมันนะครับทุกคน นะฮะของใครของมันน่ารักมากส่วนตัวนะครับ นี่จะเป็นคาเฟ่ข้างล่างนะฮะอันนี้มีความเป็นมงคลแสดงว่า นะฮะเป็น ที่ที่เราควรจะมาถูกไหมฮะมีพระบรมฉายาลักษณ์แบบนี้มีคาเฟ่ครับทุกคนใครจะทานกาแฟนะฮะเมนูก็มีนะฮะทุกคนจะ นี่ฮะเมนูร้าน ก็ใครอยากทานกาแฟแบบไหนสั่งได้เลยนะฮะมีเสื้อของที่ระลึกขายด้วยนะฮะทุกคน นี่นะครับเมนู ทุกคน Room Story เห็นไหมฮะจะมีน่าทานมากๆเลยชาขงชาเขียว นะบลูเบอร์รี่โซดาก็มีทุกคน นี่ฮะเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย นะฮะ นี่เป็นคาเฟ่อยู่ข้างล่างนะครับทุกคน นะฮะแต่นี้เช้ายังไม่เปิดนะ เรา จะออกไปก่อนอากาศกำลังเย็นๆนะฮะ นี่ฮะออกมาแล้วก็จะเย็นนะฮะทุกคน เรียบร้อยนะฮะ มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะฮะทุกคนบริการ นี่บรรยากาศข้างๆนะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเราก็จะเจอถนนถูกไหมฮะเป็นถนนนเรศวรทั้งเส้นเลยแล้วก็ไปคิวรถตู้ที่จะนั่งไปรังสิตไปกรุงเทพไปฮะทุกคน ตรงสะพานเจ้าพรหมเลยนะฮะตรงนั้นจะเป็นสะพานเจ้าพรหมก่อนจะถึงสะพานเจ้าพรหมก็มีคิวรถตู้อีกอันหนึ่งตรงทอสทุกคนแต่เราไปขวามือนะ เราเลี้ยวขวามานี่ฮะรถตู้รังสิตอยุธยากรุงเทพเนี่ยพูดถึงก็มาเลยทุกคน นะฮะ อ๋อเราอยู่ติดกับร้านสระบุรีแซ่บอีหลีเหรออ๋อ นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเดินนะ จะเห็นวัดราชบูรณะตรงขวามือนี้เลยเลี้ยวขวา ก็คือออกมาจาก Room Story Hostel เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ช่วงเลี้ยวขวาก็จะเป็นวัดมหาธาตุกับวัดราชบูรณะ นะครับทุกคน อุ๊ย มีข้าวราดแกงอ่ะทุกคนกินดีไหม เปลี่ยนใจดีกว่าเพราะเราหาแกงใต้เนาะ